สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเสน่ห์จันทร์ นะฮะเสน่ห์จันทร์ขาว แต่ใบเหลือง นะฮะ ช่วงนี้หน้าร้อน นะฮะหรืออากาศร้อนๆนะฮะเพื่อนๆก็ต้องระวังโรคราน้ำค้าง นะฮะ โรคราน้ำค้างแล้วก็ไรแดง จะระบาด นะจะระบาดมากช่วง อากาศร้อนๆนะฮะ หรือโดนแดดจัดก็ทำให้ใบเหลืองได้ นะครับ ถ้าตอนเช้าๆมานะฮะอากาศร้อนๆเพื่อนๆก็ต้อง นำน้ำมาลด หรือมาพ่นมาฉีดที่ใบหน่อยทำความสะอาด นะฮะ ส่วนมะพร้าวสับ นะมะพร้าวสับที่เพื่อนๆนำมาผสมกับดิน ก็มีส่วน ที่ทำให้ใบเหลืองได้ เพราะในมะพร้าวสับมีสารแทนนิน หรือ สารบางตัวนะฮะ ที่ทำให้ใบของเสน่ห์จันทร์ เหลืองและก็ขอบ ขอบจะไหม้ นะขอบด้านนอกจะไหม้แล้วก็จะลามไปถึงก้านใบ นะฮะ เพื่อนๆก็ต้อง นำมาแช่น้ำก่อน นะฮะมะพร้าวสับ หรือขุยมะพร้าวที่เพื่อนๆ จะนำมาปลูกต้นไม้ นะฮะทุกชนิดนะฮะ เพื่อนๆต้องนำมาแช่น้ำ แล้วก็เทน้ำทิ้ง เทจนกว่าน้ำจะใส นะฮะ เทจนกว่า น้ำจะใสแล้วก็น้ำสีน้ำตาลหมดไปจาก มะพร้าวสับ แล้วเพื่อนๆค่อยนำมาผสมกับดิน นะอันนี้คือเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ ก็เป็นราน้ำค้าง นะเพราะช่วงฤดูร้อนนะฮะ จะเป็น แต่ถ้าช่วง เข้าฤดูฝนหรือ ได้รับ อากาศที่ไม่ร้อนจัดนะ ก็จะเป็นปกติของเสน่ห์จันทร์ นะจะเป็นช่วงฤดูร้อน นะโรคราน้ำค้าง หรือไรแดง นะฮะ ส่วนเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะฮะ ใบก็ถือว่าปกติ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว แล้วก็เสน่ห์จันทร์แดง ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบเหลือง นะส่วนใหญ่จะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วก็เสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ที่ของผมได้เจอ นะแต่ถ้าเพื่อนๆเจอ เพื่อนๆก็ต้อง มาทำความสะอาด นะทำความสะอาดที่ใบ เพื่อเป็นการตัดวงจร นะใบไหนที่แก่ ใบที่แก่เพื่อนๆก็ต้อง ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องเอาไว้ฮะใบที่แก่ แล้วก็ใบที่เป็นเยอะ นะใบที่เป็นโรคราน้ำค้างเยอะ หรือไรแดงเนี่ยเยอะๆนะฮะ เพื่อนๆตัดใบทิ้งได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ตัด โรคราเหล่านั้นนะฮะก็จะลามมาติดใบอื่น นะฮะก็จะทำให้เป็นหลายๆใบแล้วก็ทำให้ต้นตายได้ นะฮะวิธีกำจัด ถ้าใบอ่อนๆนะฮะใบเขียวเพื่อนๆจะไม่เห็นเพราะว่าเขาจะฝังตัวอยู่ในในใบ นะฮะจะรู้ก็ต่อเมื่อ ใบที่แก่ นะฮะก็เหมือนมะม่วงที่แมลงวันทองเขาไปเจาะ นะฮะถ้าลูกเขียวๆเราจะไม่เห็น จะเห็นแมลงก็ตอนตอนที่สุก นะฮะ ก็วิธีการง่ายๆถ้าเพื่อนๆเห็นใบเหลือง นะฮะเพื่อนๆก็หากระดาษทิชชู่ นะกระดาษทิชชู่ แล้วก็ชุบน้ำ เช็ดบนใบใต้ใบแล้วก็ก้านใบ นะเพราะว่า ช่วงฤดูร้อนๆหรืออากาศร้อนๆนะฮะ เสน่ห์จันทร์ขาวจะมีอาการใบที่เหลือง นะก็มีส่วน ของราน้ำค้าง แล้วก็ ลายแดง นะเพื่อนๆก็เช็ด เช็ดทุกใบนะฮะแล้วก็เมื่อเช็ดเสร็จแล้วฮะต้องทิ้งเลย ใช้กระดาษทิชชู่นะฮะใบต่อใบหนึ่งก็ใช้แผ่นหนึ่ง นะอย่าไปเช็ดใบอื่นต่อ นะถ้าเช็ดใบอื่น ตัวแมลงหรือไรแดงนะก็จะติดไปติดใบอื่นอีก นะก็จะทำให้ให้ลามไปใบอื่นได้ นะเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของ เสน่ห์จันทร์ นะถ้า ฤดูฝน หรืออากาศไม่ร้อนนะฮะต้นไม้ของเสน่ห์จันทร์ก็จะโตปกติ นะก็จะมีปัญหาช่วงหน้าร้อน นะโรคราน้ำค้าง แล้วก็ไรแดง ใบไหนใบแก่ ตัดทิ้งไปเลย นะใบที่เป็นเยอะ อย่าไว้ นะเขาจะลามใบใบอื่นได้ แล้วก็การกำจัดก็นำไปทิ้งที่อื่นนำไปทิ้งไกลๆจาก ต้นเสน่ห์จันทร์นะฮะ เพราะว่าตัวเขายังอยู่นะยังอยู่ที่ใบอยู่ ตัวของไรแดงเนี่ย ยังอยู่ ก็จะลามไปติดต้นอื่นได้นะฮะเพื่อนๆต้องไปกำจัด ไปทิ้งไกลๆ นะฮะ ก็จะลามไปเรื่อยๆฮะขอบขอบใบเพื่อนๆสังเกตดีๆนะถ้าใหม่ๆก็จะเหลืองๆ เหลืองนิดๆแล้วก็ปลายใบก็จะแห้งไปเรื่อยๆ จนถึงก้านใบ นะถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นเยอะ ตัดวงจรก็คือตัดใบทิ้งไปเลยเพื่อให้ใบใหม่เกิดได้มาใหม่ นะส่วนต้นนี้นะฮะที่ผมเช็ดแล้วก็ทำความสะอาด นะก็ดูแล้วสวยดี นะนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ด ตอนในตอนแรกๆก็เป็นนะฮะใบนี้ ก็เหลืองๆหน่อยๆก็ตัดใบแก่ทิ้งไป แล้วก็พอใบใหม่ออกมาก็ทำความสะอาด ตอนเช้าๆก็นำน้ำมาพ่นนิดหนึ่งมาฉีดล้างทำความสะอาดใบ ก็ช่วยได้ นะฮะ วิธีการป้องกันไรแดง แล้วก็โรคราน้ำค้าง จะมาช่วงฤดูฤดูอากาศที่ร้อนๆนะเพื่อนๆก็ต้องระวัง หรือที่อยู่ในสแลนที่ได้รับแสงแดดน้อยเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ ขอบคุณครับ